ฉลองใหญ่10ปีขอนตำเฮลท์แคร์ไทยแลนด์เติบโตสู่1,000ล้านบาทพร้อมเดินหน้าต่อยอดขยายธุรกิจเครื่องมือแพทย์ความงามและสุขภาพ บริษัทความตั้มเฮลท์แคร์ไทยแลนด์จำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลคลินิกผิวพรรณและความงามชั้นนำของเมืองไทยฉลองความสำเร็จครบรอบ10ปีครั้งยิ่งใหญ่ในงาน c e l e b r a t i n g the d e c a d e of Excellence หลังทำผลงานได้โดดเด่นท่ามกลางสถานการณ์ที่ท้าทายสร้างปรากฏการณ์ยอดขายเติบโตมากกว่า1,000ล้านบาทและเพื่อแสดงความขอบคุณกลุ่มโรงเรียนแพทย์โรงพยาบาลคลินิกผิวพรรณและความงามชั้นนำของไทยที่ให้การสนับสนุนในความสำเร็จด้วย ดีเสมอมาพร้อมให้ความสําคัญกับตลาดธุรกิจเครื่องมือแพทย์ด้านความงามเมืองไทยอย่างต่อเนื่องเดินหน้าต่อยอดขยายสู่กลุ่มธุรกิจใหม่เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในธุรกิจความงามและสุขภาพให้ครอบคลุมทุกเซกเมนต์รองรับการเติบโตอย,อย่างยั่งยืนค่ะ 저 회사의 10주년으로 고객 여러분께 들 감사함을 전달하고자 이 행사를 준비하게 되었습니다 먼저, 이 년에 콘땀 타일랜드 10년을 기념합니다 그리고 콘땀에 참한 고객들에게 감사드립니다 감사드니다 저희 회사의 마덜 컴페니 인 파라곤 케어를 소개시켜드리고 어, 저희 회사가 사명이 변경되는 것을 고객 여러분들께 미리 알려드리고자 하기 위함입니다. แล้วก ia, ็อยากจะใช้โอกาสนี้นะคะขอประกาศให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะว่าต่อไปนี้นะคะควอนตัมเฮล์แคร์ไทยแลนด์เนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นพารากอนแคร์แล้วค่ะก่อนอื่นควอนตัมเอสแคร์ในช่วง10ปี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 10ปเ10ปี10ปีแล้ว10ปี10ปี10้ี10ปี10ปี10มี1นีแล้ีก็อี10ปี10ปี10ปี1ขอบคุณมาก มาค่ะที่10ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราร่วมทำธุรกิจด,ด้วยกันมาเป็นอย่างดีค่ะคอนเทนเนอร์นั้นพนักงานศิษย์ 태국의 독점 내리셨는 저희가 지난 10년간 성공적인 비즈니스를 잘 만들어왔고 향후 런칭되는 여러 가지 제품들이 있을 텐데 그런 부분들을 같이 태국 시장에 잘 협력해서 태국 시장에 좋은 제품들과 좋은 시설들이 소개될 수 있도록 같이 하려고 합니다. 가격, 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 광땅, 야가, 투, 팬판, 사탕, 드레스, 키. มีความพักดีกันตลอดมานะคะแล้ก็ตลอด10ปีเนี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณควอนตามด้วยนะคะที่อคอยสั่งเครื่องเนี่ยนำนำเข้าเครื่องมือดีๆเ,เข้ามาพัฒนาในประเทศไทยตลอดเลยค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็ทางอาชิตเนี่ยก็สัญญาว่าจะพัฒนาเครื่องมือทางการแพทย คิดคนเทคโนโลยีใหม่ๆมาให้กับคนไทยได้ใช้กันอีกในอนา,าคตด้วยค่ะก่อนอื่นนะคะก่อนจะพูดถึงความสำเร็จก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่เป็นแรงสนับสนุนจนให้ปีที่10ของเราเนียค่ะมีความสำเร็จถึง1มากกว่า1,000ล้านนะคะก็คือประมาณ1,500ล้าน ซึ่งสินค้าที่เราจาําหน่ายอย่างที่บอกนะคะก็คือเป็นสินค้าของ c l a s s ิสก็คือทําให้เราเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้นำในด้านในในด้านของการยกกระชับนะคะมันเป็นอันดับหนึ่งของตลาดเลยเพราะว่าเราได้มาเก็ตแชร์นี่เป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าอย่างที่บริษัทจะมีการเปลี่ยนชื่อนะคะก็คือเป็นพารากอนแคร์เนี่ยเราก็จะมีการลงทุนเพิ่มแล้วก็จะมีโปรดักที่มีคุณภาพแล้วก็ เป็นที่น่าสนใจสําหรับกลุ่มตลาดบอมกลุ่มตลาดคนไทยเนี่ยเข้ามาด้วยก็ในปี2,568เนี่ยก็ขอให้ทางพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยช่วยมาติดตามงานเปิดตัวสินค้าใหม่ๆใ,ในปีนี้ด้วยนะคะก็เนื่องจากว่านะคะตลาดของความงามในตอนนี้นะคะตลาดค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการชอบ ใช้ในเรื่องของสารเติมเต็มนะคะเราก็เลยเล็งเห็นว่าเราไปพบบริษัทหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็การผลิตมีนวัตรกรรมที่ปลอดภัยแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็เ,ออเวลาใช้เนี่ยค่ะมีความเสี่ยงน้อยมากแล้วก็ผลข้างเคียงน้อยมากซึ่งชื่อสินค้าก็คือลอเลียนนะคะก็อยากจะให้ทางพี่ๆทุกท่านเนี่ยคอยติดตามกันต่อแล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทั้งแพทย์แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ด้วย คก็ยินดีด้วยนะคอนทำเก่าแค่ก็สิบปีแล้วก็ขอให้ธุรกิจจะเนินต่อไปด้วยดีนะครับยินดีมากๆครับที่ได้มาร่วมครนก็เนื่องจากว่าเราจะมีการรีแบรนด์เป็นพารากอนแค่นะคะแต่ยังไงเราก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของแบรนด์ยกกระชับนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัลตราฟอร์เมอร์3อัลตราฟอร์เมอร์ MPT หรือตัวเครื่อง เทคโนโลยี uh, mm hmm. ใหม่ของโวโูโพล่าเอฟอย่างโวลูเมอร์ที่ตอนนี้เป็นเทรนด์มากที่เรามีคิมซูยอนเป็นพรีเซนเตอร์นะคะยังไงยังไงก็ฝากให้ทุกท่านเนี่ยติดตามแล้วก็อุดหนุนสินค้าทั้งในคลินิกแล้วก็พาร์ทเนอร์ของเราสำหรับปีนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ